ลานีญาแรงถึงธันวาปีนี้หนาวกว่าปกติ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามลักษณะอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ พร้อมทั้งติดตามรายงานผลของลานีญาที่ท่านดร.วิษณุอัฏฐวานิชได้มีการโพสต์ข้อความอธิบายถึงการเกิดลานีญา ซึ่งจะส่งอิทธิพลลากยาวไปจนถึงเดือนธันวาคม อีกทั้งความหนาวเย็นของปีนี้จะหนาวมากกว่าค่าปกติอีกด้วยโดยจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไรบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในส่วนของสถานการณ์ลานีญาจากการอัปเดตใหม่ล่าสุดของลานีญาซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิษณุอัฏฐวานิช คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อัปเดตสถานะลานีญาว่ากำลังเพิ่มในช่วงพีคฝนความน่าจะเป็นที่จะเกิดลานีญาปรับเพิ่มขึ้นอีกเฉียด 100% และทรงตัวในระดับสูงยืดเยื้อ ให้จับตาช่วงกันยายนถึงตุลาคมฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติทุกภูมิภาคและมากกว่าปีที่แล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกต้องเฝ้าระวังให้มาก ส่วนภาคใต้จะมีฝนยืดเยื้อระวังน้ำท่วมในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมยืนยันปีนี้ยังหนาวกว่าปกติเกือบทุกภูมิภาคยกเว้นภาคเหนือถึงอย่างน้อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ล่าสุดในวันที่ 15 กันยายน 2565 ทาง International Research Institute for Climate Society มหาวิทยาลัยโคลัมเบียและ Climate Prediction Center องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้พยากรณ์ว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดลานีญาปรับเพิ่มขึ้นอีกจะยืดเยื้อเพิ่มเฉียด 100% ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม 2565 และแตะระดับ 80-90% ยืดเยื้อถึงมกราคม 2566 โดยลานีญาเพิ่มกำลังอีกเล็กน้อยจากที่คาดเอาไว้เดือนที่แล้ว แม้ว่าจะอยู่ในระดับกำลังอ่อน แต่ก็ประมาทไม่ได้ ต้นปีหน้าสัญญาณเอลนีโญยังมีน้อย และน่าจะไม่เกิดภัยแล้ง โดยภาพนี้บ่งชี้ว่าปริมาณน้ำฝนจะยังมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติทุกภูมิภาค ตั้งแต่นี้ไปถึงช่วงตุลาคม 2565 ต้องระวังน้ำท่วมให้มาก โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเริ่มมีฝนลดลงสู่ระดับปกติหลังตุลาคม 2565 ยกเว้นภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้ปริมาณน้ำฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ลากยาวถึงอย่างน้อยเดือนมีนาคม 2566 ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมให้มากในช่วงตุลาคม ถึงธันวาคม 2565 และจะมีฝนมากกว่าปีที่แล้ว สำหรับอุณหภูมิทาง IRI และ APEC Climate Center พยากรณ์ว่าช่วงพฤศจิกายน 2565 โดยภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนมากกว่าใต้ตอนบน ส่วนภาพนี้ APEC Climate Center พยากรณ์ว่าโดยภาพรวมฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ จากนี้ลากยาวไปจนถึงมีนาคม 2566 อากาศจะหนาวเย็นมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ และจะหนาวกว่าปีที่ผ่านมาเกือบทุกภูมิภาค ยกเว้นภาคเหนือ ซึ่งจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าปกติอยู่ ผลการพยากรณ์ทั้งสองสำนักสอดคล้องกัน และบ่งชี้ว่าให้ระวังฝนให้มากในช่วงกันยายนถึงตุลาคมในทุกภูมิภาค ขณะที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนมากเป็นพิเศษในช่วงตุลาคมถึงธันวาคม 2565 โดยฝนจะมากกว่าปีที่แล้ว ใต้ตอนล่างจะมีฝนมากกว่าใต้ตอนบน ซึ่งต้องขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยความไม่ประมาทกันนะคะ จึงขอแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงสถานการณ์สภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ ในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว ส่งผลดันให้ร่องมรสุมเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนัก รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าในค่ำคืนนี้ฝนที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนที่กระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนในบริเวณภาคเหนือตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง สำหรับภาคใต้ยังคงไม่มีฝนนะคะ มาดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงดึกจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่งรวมถึงในบริเวณภาคตะวันออกด้วย โดยในบางพื้นที่จะมีฝนลากยาวไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวัน โดยจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง หลังจากนั้นในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มอ่อนกำลังลงประกอบกับร่องมรสุม ที่เคยพาดผ่านอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านอยู่ในบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่โดยจะมีฝนลดลงเล็กน้อย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 19 กันยายนจะเห็นได้ว่ามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่งเท่านั้น เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนกระจายตัวเข้าปกคลุมในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลา 23 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเบาบางลงไปบ้างแล้วแต่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกและภาคตะวันออกตอนล่างจากอิทธิพลของปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ท้ายเขื่อนและพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพร้อมทั้งให้เฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องแม่ค้าแม่ขายตามตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องชาวเรือหรือพ่อแม่พี่น้องในสายงานอาชีพต่างๆที่ทำงานเกี่ยวข้องหรือทำงานในพื้นที่กลางแจ้งจะได้รับรู้ถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนหน้าและขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยซึ่งไม่ว่าสถานการณ์สภาพอากาศจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ